สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEIOU AI Podcast ค่ะ
วันนี้เรามีข่าวสำคัญจากวงการดนตรีดิจิทัล ที่ทุกคนที่ทำเพลงต้องรู้ Spotify แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลงรายใหญ่ของโลก เพิ่งประกาศอัปเดตนโยบาย AI ครั้งสำคัญ ที่จะเปลี่ยนแปลงวงการดนตรีไปตลอดกาล
มาดูกันว่า Spotify วาง 3 แนวทางหลักอย่างไร แนวทางแรกติดป้าย AI Music อย่างชัดเจน ต่อไปนี้ศิลปินและผู้จัดจำหน่ายเพลงต้องระบุในระบบว่าเพลงไหนใช้ AI ในการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งเพลง ร้องเพลง หรือมิกซ์เสียง โดยอิงตามมาตรฐานอุตสาหกรรม DEX เพื่อให้ผู้ฟังรับรู้ว่าเพลงที่ฟังมีกระบวนการสร้างอย่างไร แนวทางที่ 2 จัดการเพลงสแปมอย่างจริงจัง คุณเชื่อไหมว่าใน 12 เดือนที่ผ่านมา Spotify ลดเพลงสแปมไปแล้วกว่า 75 ล้านแทร็ก เพลงพวกนี้ส่วนใหญ่ถูกสร้างโดยอัตโนมัติเพื่อปั่นยอดสตรีมหารายได้ ตอนนี้พวกเขาใช้ระบบ Music Spam Filter ที่ไม่เพียงลบเพลงแต่ยังลดการมองเห็นเพลงต้องสงสัยอีกด้วย
แนวทางที่ 3 รับมือการแอบอ้างเสียง นี่คือประเด็นใหญ่ การจำลองเสียงศิลปินดังด้วย AI แล้วสร้างเพลงหลอกว่าเป็นของต้นฉบับ Spotify ถือว่าเป็นการละเมิดที่ไม่สามารถยอมรับได้ และจะลบออกทันทีหากไม่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้อง แซม ดูบอส หัวหน้าฝ่ายนโยบายของ Spotify บอกว่า AI ไม่ใช่สิ่งที่ขาวหรือดำ แต่เป็นสเปกตรัมของเครื่องมือสร้างสรรค์ พวกเขาต้องการระบบที่โปร่งใส ให้ศิลปินใช้ AI ได้อย่างสร้างสรรค์ และให้ผู้ฟังรับรู้ความจริง
ทีนี้มาดูกันว่านโยบายนี้มีผลกระทบอย่างไร ข้อดีของ AI ในวงการดนตรี 1. ลดต้นทุนการผลิตเพลง 2. เปิดโอกาสให้คนทั่วไปสร้างผลงานได้ง่ายขึ้น 3. ไม่ต้องมีทีมโปรดักชันขนาดใหญ่
แต่ก็มีความเสี่ยงคือ 1. เพลงคุณภาพต่ำหรือเพลงปลอมเข้าสู่ระบบจำนวนมาก 2. กระทบรายได้ของศิลปินแท้จริง 3. ลดคุณภาพประสบการณ์ของผู้ฟัง Spotify จึงเลือกทางสายกลางระหว่างการสนับสนุนความสร้างสรรค์ กับการคุ้มครองระบบนิเวศของศิลปินและผู้ฟัง ด้วยการวางโครงสร้างให้เทคโนโลยีใหม่เข้ามาอย่างมีจริยธรรม โปร่งใส และไม่ทำลายโอกาสของศิลปินตัวจริง
อนาคตของวงการดนตรีอาจไม่ใช่แค่เสียงของศิลปิน แต่เป็นการอยู่ร่วมกันระหว่างคน บวกศิลปะ บวก AI อย่างมีสมดุลสำหรับใครที่เป็นสายทำเพลง ต่อไปนี้ต้องติดตามนโยบาย AI ของแพลตฟอร์มต่างๆ แบบรายสัปดาห์กันแล้วนะคะเพราะโลกกำลังเปลี่ยนแปลงเร็วมาก แล้วคุณคิดว่า AI จะเป็นมิตรหรือศัตรูของศิลปิน เราอยากรู้ความคิดเห็นของคุณค่ะ หวังว่าเนื้อหาวันนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า ขอบคุณที่ติดตาม AEIOU AI Podcast หากชอบเรื่องราวแบบนี้กด subscribe ไว้และแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าควรได้ยินเนื้อหานี้ และพบกันใหม่ใน episode ถัดไปสวัสดีค่ะ